ผู้ชมค่ะพักเรื่องหนักๆก่อนมาที่เรื่องแบบแอะสบายๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อะไรปกติเพื่อนกันนะไอเราอยู่ด้วยกันก็ฮาๆใช่ไหม
อืม แอะแห่ประมาณไหนประมาณไหน เออ ใช่
ชอบแล้วเกินความตลกความสนุกสนานนะจ๊ะแต่แต่พอถึงโมเมนต์สำคัญเพื่อนกำลังจะเติบโต
อืม อ๋อ
กำลังจะไปมีครอบครัวเออนะคุณผู้ชมค่ะไปดูวินาทีที่หมากปรินถึงกับน้ำตาตกเลยไม่ใช่น้ำตาตกน้ำตาไหล
อืม เหรอ เออ ซึ้งใจ
ซึ้งใจซึ้งใจเออเมื่อถูกถามถึงการเป็นนี่ช่างภาพถ่ายพรีเวดดิ้งให้กับณเดชน์กับยาย่ามันพูดไม่ออกมันซึ้งไปดูภาพค่ะ
โอ้ ค่ะ อืม โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ไปดูหน่อยค่ะ
ดีใจตอนตอนถ่ายเราก็แบบเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนแบบมันตื้นตันอ่ะ อืม ไม่คือ คือมันแบบ ทั้งทั้งเพื่อนทั้งคิมทั้งจ๋าอะไรเงี้ย ก็แบบ ไปใส่เวลให้อะไรเงี้ย มันเห็นแล้วมันก็แบบ
โอ้เข้าใจได้คือ
เออเราเข้าใจ
คือเอาจริงๆคุณผู้ชมได้ดูไหมคะสี่ขุนเขาอ่ะเออที่เขาเล่นละครกันมาเนี่ยค่ะแล้วคือแบบพอวันหนึ่งณเดชน์กับยาย่าคือไม่ใช่ว่าแค่ประชาชนลุ้นอ่ะเพื่อนก็ลุ้นอยากให้แต่งแล้วตัวเองได้เป็นช่างภาพถ่ายให้อ่ะ
อืม ค่ะคุณ เออ คือณโมเมนต์นั้นมันคงซึ้งใจมากๆด้วยบ้รรยากาศเนาะ
โอ มันจุกอ่ะมันจุก
ด้วยแบบมีแต่คนที่รักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่ คือสัมภาษณ์หมากมาตลอดชีวิตเพิ่งเห็นร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์เนี่ย
เออเนี่ยแหละคุณผู้ชม้ค่ะวันแต่งงานตัวเองยังไม่น้ำหูน้ำตาไหลขนาดนี้เลยนะเออ่
โอ ใช่ใช่ใช
เอ็นดูไหมคุณผู้ชมไอ้ทางเราบอกเลยว่าเอ็นดูมากๆตอนแรกค่ะก็สัมภาษณ์กันฮาๆอยู่อยู่ดีๆแต่พอนักข่าวแวะมาถามเรื่องพี่หมากพี่หมากรับบทเป็นช่างภาพถ่ายพรีเวดดิ้งให้เพื่อนรักณเดชน์ยาย่าเป็นยังไงบ้างเท่านั้นแหละเออมันซึ้งใจหลบไปเลยค่ะหลบหลัง backdrop ไปเลยคือหมากเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกตื้นตันนะพูดแบบมันพูดไม่ออกเหมือนกันอย่างที่ทราบนะคุณผู้ชมกลุ่มนี้เขาเติบโตมาด้วยกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม มันซึ้งใจ เออ ค่ะ อืม
ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันเป็นสิบสิบปีเรียกว่าครึ่งชีวิตเลยก็ว่าได้พี่แจ๊ค
ค่ะ
พอเห็นภาพวินาทีสำคัญของเพื่อนน่ะเห็นภาพที่แบบชีวิตเพื่อนกำลังจะสมบูรณ์ไปอีกขั้นมันดีใจจนพูดไม่ออกจริงๆก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเอาไปฟังเสียงอีกรอบจ้า
อืม
ไม่ได้บอกเราเราไม่ค่อยพูดกัน แต่ว่าเราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราโตมาด้วยกันอะเนาะเราพอพอมันเห็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอะเห็นหน้าตอนนั้นมันแบบโอ้โหมันแบบ ก็แบบ เออก็ถ่ายผมก็ snapshot ไปตามนั้นอะไรเงี้ยเขาเขาเป็นนายแบบนางแบบที่เป๊ะอยู่แล้วไงนึกว่าถ่ายยังไงก็สวยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสำหรับใครก็ได้ถ่าย เราเห็นเขาสำเร็จมาเยอะแล้วแล้วครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบมีความสุขมากๆ
คือน่ารักนะแก๊งนี้เขารักกันมากเลยคือแบบว่าเป็นงานสำคัญแต่ว่าเลือกที่จะให้เพื่อนน่ะมาถ่ายให้อะคุณผู้ชมค่ะถ่ายภาพแบบความทรงจำอะเหมือนไปเที่ยวด้วยกันเลย
นี่ส่วนตัวอืม ค่ะ อืม ค่ะ นี่ ใช่ อ่าส่วนตัวนี่เตรียมไปงานณเดชน์แล้วนะคะเน้นย้ำค่ะ
อืม อืม
จัดสามที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอนแก่นกรุงเทพแล้วก็ที่นอร์เวย์ดิฉันเตรียมแบบอยากไปขอนแก่นมากเห็นบอกแม่แก้วจัดเต็มนะ
อ๋ออันนี้พอเข้าใจได้ อ้าว ฉันคิดว่าเธอจะไป้นอร์เวย์ไปฝึกจับปงจับปลาซะแล้ว
โอ บ้าฉันก็กลัวฉันกลัวเพื่อนเจ้าบ่าวก็จะมาจีบอะสิโอ้
ล่องเรือ เอออยู่กรุงเทพดีแล้วจ้า
เอาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะพูดถึงความรักคู่นี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
แฟนแฟนผมน่ารักจังเลยครับนีนะคะคู่นี้ค่ะโบอเล็กออกงานด้วยกันโอ้โหคุณผู้ชมเรียกได้ว่าคนโสดตายเรียบตุยไปเลยค่ะเพราะว่าเขาหวานและหวานอีกนะคะคือทั้งคู่เนี่ยเมื่อวานออกงานด้วยกันคุณผู้ชมปกติก็จะเห็นแบบทีละคนออกคนนั้นทีวันนี้ทุนนั้นทีแต่นี่ออกพร้อมกันเลยค่ะแอบคุณผู้ชมนักข่าวก็บอกว่านี่ไม่รู้ว่างานอีเวนต์หรือว่างานแต่ง
จังเลยครับ ค่ะ จริงหวานมาก อืม อ่า ค่ะ อืม
ร้องเพลงรักไปเลยสามเพลงจุกๆนะคะ
เขาซ้อมก่อน
แล้วอย่างที่บอกมันมีซีนที่ทำให้เราแทบเนี่ยค่ะจับมือกันไปร้องเพลงกันไปสาวโบเนี่ยคือคว้ามืออเล็กเนี่ยมาจับมือต่อหน้าสื่อแบบนี้ค่ะ
เออ
ส่วนคนที่เก็บอาการไม่อยู่ก็ฝ่ายชายนะคะเพราะเขาร้องเพลงอะไรล่ะแฟนผมน่ารักจังเลยครับเอ
เออก็เขินไง
อนะคะคือโบก็แบบว่าทำเอาแบบว่าคืออเล็กเขินไปเลยอ่ะเพราะนักข่าวถามบอกว่าเพลงนี้
ใช่ อืม
แต่งให้ใครอ่ะก็แต่งให้แต่งให้พี่อเล็กก็สิ
ไม่ใช่ อีโบเขาสู้กล้องอีโบเขาสู้ตา
เออ ชายสู้ใหม่ด้วยนะคะอเล็กเนี่ยจากที่เก็บทรงไม่อยู่อยู่แล้วนะคะเจอแบบนี้กันไปโอ้ยไปไม่ไหวจริงๆนะคะเขินหนักมากนะคะโบยบอกพี่พี่อย่าถามเลยผมเขินแล้วเนี่ยอะไปดูอาการหน่อยสิคะมันเป็นยังไง
เอ้ยขนาด
กันเนี่ย
คือไม่เคยไม่เคยร้องเพลงด้วยกันบนเวท
ใชี
อะไรห่รือในงานอะไรเงี้ยฮะก็ก็ ประกอบกับคนเยอะดูเยอะด้วยก็เลยตื่นเต้นนิดนึง
มือเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะพี่เล็กอ่ะ
อืม เออเนี่ย
เนี่ย
เอาจริงเพลงแรกเขิน เขินจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
อ่ะแล้ว
เขินเขินโบ
แล้วคิดว่าหนูไม่เขินเหรอ
อืม
ใช่
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอออุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เปลี่ยนคำถามข้าม
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่รักกันจะแย่
ใช่ชีวิตคู่ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปครับผม
โอ้
เออเออเขาแต่งงานแล้วเหรอ
ยัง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 เขาออกงานด้วยกัน
หรอหรอแค่สัมภาษณ์แล้วหวานจริงๆคุณผู้ชม
แต่ก็แบบ เพลินๆเหมือนกันเนาะคนเขารักกันแล้วก็โอ้น่ารักอะเหมือนคนเพิ่งจีบกันใหม่
โอ้ ค่ะ เออ จ้ะอีกหนึ่งประเด็นนะคะอีกไม่กี่วันเนี่ยสาวโบก็เตรียมโบยบินไปเป็น London Girls แล้วนะคะสองเดือนไปเรียนที่เมืองนอกเนี่ยแหละค่ะงานนี้ก็ต้องต้องถามนิดนึงอเล็กกลัวไหมโบก็น่ารักนะ
ๆเออ เออ อืม เนาะเนาะ
จะมีกงมีกิ๊กหรือเปล่านะคะงานนี้นะคะทั้งคู่ยืนยันบอกว่าพี่รักแท้ไม่มีแพ้ระยะทางแน่นอน
เออ
เพราะว่าทั้งคู่เชื่อใจกันแต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง
คือ
ที่อเล็กกลัวเหลือเกิน
อะไรคะ
ว่าสองเดือนที่ไปเนี่ยมันจะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืมมันยังไงเหรอ
มันจะคืออะไรไปฟังหน่อยค่ะ
เป็นห่วงครูด้วย ครูที่จะมา teacher เนี่ย
ติดเมาส์ติดเมาส์
เออโบไปเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่แต่ไปชวนคนที่นู่นพูดภาษาไทยใช่ให้น้องได้ทำในสิ่งที่ อยากทำอยากเรียนก็ไปเรียนครับผมแต่ว่าก็ มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้แหละเพราะว่าเพราะว่าอยู่อยู่อยู่กรุงเทพมีคนคอยดูแลตลอดอะไรเงี้ยชั่วโมง
ถ้าสมมติว่าพี่โทรมาตอนหนูเรียนหนูก็บอกว่า wait a minute teacher my boyfriend calling hello babe อย่างงี้ได้ปะ
<laughs> คนสองคนจะคบกันก็ต้องก็ต้องไว้ใจกันไม่ไว้ใจกันคบกันไม่ได้หรอกครับ
นี่นะคะก็ซ้อมพูดภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ
อืม
Wait a minute my darling calling โอ้
เออฉันว่าเธอกับยายโบนี่ดูละครคุณธรรมเยอะเหมือนกันนะ
ให้แม่คนเรามันต้อง enjoy มันต้องเอิกอากนะคะ
เออ สร้างความบทบาทอะไรอย่างงี้นะอ่ะคุณผู้ชม
เออ